กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีอัน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวเอง หรือสิเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทย หรือสิเป็นอัน เอฟ ซี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศก็ขอกราบสบายดีเด้อมื้อนี้ก็อยู่กับสาวกอคือเก่าพี่น้องอยู่ไร่อยู่นา อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะมื้อนี้เพราะว่าสาวกอก็อัน ออกมาเกี่ยวข้าวเนาะเกี่ยวข้าวธงที่สามของสาวกอนั่นเองแต่ว่าบ่แม่น บ่แม่นนาสาวกอเองเด้อสิเป็นนาที่อันสาวกอมาอัน มาเช่าเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นนา ที่มาเช่าเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ ไปพี่น้องสาวกอสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอันนาทุ่งที่สามของสาวกอว่ามัน มันสิร่มหรือมันสิเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเด้อ ไปพี่น้องสาวกอก็อันสิพาพ่อแม่พี่น้องอะ ไปเบิ่งข้าวทุ่งที่สามของสาวกอเนาะสาวกอก็อันกำลังขึ้นแต่เกี่ยวข้าวใหม่ๆพี่น้องก็สิเกี่ยวบ่หลายๆดอกเพราะว่ามันย้านฝนมันตก เกี่ยวสองสามไร่เนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นข้าวที่อันสาวกอเกี่ยวเบิ่งเสากับอันนั้นพ่อแม่แล้วก็กับน้องชาย เกี่ยวบ่ทันได้หลายเพราะว่าเพิ่นบอกว่าพายุสิเข้ามาอีกแล้วเกี่ยวบ่ เกี่ยวบ่ทันได้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็มันก็สิเป็นข้าวล่มอีกแหละ เนื่องจากว่าตั้งแต่พายุเบิกสุดก่อนพุ่นแหละพี่น้องเพิ่น มาข้าวสาวกอกระดมเบิด อันนี้ก็สิเป็นอันนาทุ่งที่สามของอันสาวกอเด้อพ่อแม่พี่น้อง พู้นแหละจนฮอดพู้นพู้นแหละไปสาวกอสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งแต่ก็ยังดีอยู่เนาะเพราะว่าอันนั้นนาทุ่งนี่มันก็บ่ได้ล่มปานใด ก็สิเกี่ยวสำบายอยู่อันนี้ก็สิเป็นข้าวขาวสาวกอใส่ข้าวขาวแล้วก็ อันข้าวลอกคำนำเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นข้าวขาวเบื้องนี้สิเป็นข้าวขาวเบิด อันเบื้องนั้นก็สิเป็นข้าวอัน ข้าวหลอกคำแดงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิมันก็นึ่งๆอยากดมๆแล้วตัวนี้ เกี่ยวเบิ่งเสานี่ เด้สิให้เบิ่งเนาะก็มันก็อยากดมๆหักก็พอดีเกี่ยวม่วนพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้มาเริ่มมาเกี่ยวข้าวซอยอันสาวกอเนี่ยเด้อเพราะว่ายังหลายอีได้พี่น้องกำลังเกี่ยวไหลท้องมือนี่ฝนกะ พายุก็สิเข้าอีกก็เด้อเกี่ยวบ่หลาย แม่นพี่น้องก็สิแม่นไปฮอดพู้นแหละ ฮอดกกอันกกไม้สูงๆพู้นแหละ น้อยเอมสิไปไสหะ
ไปเอาผ้า
ไปเอาผ้า ไปเอาผ้าอยู่ไสอยู่เถียงพู้
ไปปัดหัวหมู
ไปไปย่างย่าง นี่ก็สิเป็นน้องสาวเพิ่นอันไป สิไปเอาผ้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปสาวกอสิพาไปเบิ่งอันรอบๆหน้า รอบๆหน้าของสาวกอหน้าทงที่สามของอันสาวกอเด้อพ่อแม่พี่น้อง สิไปพุ่นแหละ บรรยากาศกะ ก็เห็นแดดน้อยหนึ่ง กำลังแดดออกเบิ่งสวยๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนเช้าก็แบบสิมืดครึ้มเลย เพราะว่าเพิ่นบอกว่าพายุมันสิเข้ามาวันที่หกที่เจ็ดเพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดวันเสาร์เนาะ นี่ก็สิเป็นอันหน้าของสาวกอเด้อพ่อแม่พี่น้องตัวนี้อยากล่มแน่ ให้มื้ออื่นจักสิเกี่ยววิดจักบ่เนาะเพราะว่า คนเกี่ยวก็บ่หลายแน่หั้นนะข้าวก็ล่มตัดบ่ได้มันก็เลยแบบ เฮ็ดให้ช้าเวลาขึ้นอัน ขึ้นไปอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อันสาวกอก็อันพาได้พาพ่อแม่พี่น้องอันมาเบิ่งมาชมข้าว ข้าวทุ่งที่สามของสาวกอนั่นเองเนาะกะมื้อนี้ก็สิได้อันมาเปิดคลิปคนเดียวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่าอันทีมงานพวกเฮาก็เกี่ยวข้าวก็ยังบ่ทันได้แล้วก็ยังแบบบ่ทันได้พ้อกันเนาะ แล้วก็สาวกอก็เลยแบบได้มาเปิดคลิปคนเดียวเปิดคลิปอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สิเป็นอันมือกลองเองเด้อมื้อนี้เพราะว่ามือกลองเพิ่นก็ หายไปโดนตั้งเป็นทิศสองทิศนั่นแหละพี่น้องเนื่องจากว่าเพิ่นก็คุมเกี่ยวข้าวคือกัน อันนี้ก็สิเป็นอันรอบๆหน้าของสาวกอที่เขาที่เขาสิบ่ทันได้อันบ่ทันได้เกี่ยวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นข้าวขาว ข้าวขาวของสาวกอ กำลังขึ้นแต่เกี่ยวข้าวก็เด้ออันพาพ่อแม่พี่น้องอันมาเบิ่งมาชมนาทุ่งที่สามของสาวกอเนาะ ก็สิเฮ็ดได้แน่เด้อสาวกอก็อันก็พาพ่อแม่พี่น้องอันส้มให้ส้มหน้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสาวกอก็สิขึ้นเมื่อเที่ยงเด้อเพราะว่าตอนนี้อันมันก็แดดเสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่ซ้ำเนาะสิขึ้นเมื่อเที่ยงหม่องอันสาวกออยู่พู้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเพราะว่านี่ก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเพลซ้ำอัน อีแม่จักเลาสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมว่าอันแม่ของสาวกอเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังกินเพลเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องสาวกอกันก็สิย่างขึ้นเมื่อเที่ยง เสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่ซ้ำแล้วนี่ ก็กำลังแดดออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเถียงที่อันสาวกออันว่าพักเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นเถียงเขาเจ้าหั่นแหละ ดังออกเบิดมันก็สิแบบนั่งอยู่กลาง เฮ็ดหยังล่ะ
สบายดี สบายดี สบายดี
สะหน่อยสบายดีอันพ่อแม่พี่น้องแหน่ติ
สบายดี
เฮ็ดหยังนี่
จีตะกะเตน
จีจักกะแตน จักโตจักกะแตนใส่เอื้อยเบิ่งแหน่
ตัวเดียว ตัวเดียว
นี่นะได้จับแต่เฮิงได้ตัวเดียวนี่นะ สุกแล้วบ่
เออ จุกแล้ว
ตัวเดียวสิแบ่งกันจังได๋แบบนี้คนละครึ่ง
เออ คนละครึ่ง
เป็นน้องสาวเอมแล้วก็น้องสาวน้อยเพิ่นอันกำลังจี จีตั๊กแตนได้ตั๊กแตนตัวเดียวสิมาจีปันกัน
ไข่มากมีแต่ไข่ ต้องดูสินะ
ก็สิเป็นแม่ของสาวกอกำลังสงสัยขูดบักคุ้งอยู่กำลังขูดบักคุ้ง
ไปกันน้ำกันสิ สวัสดีค่ะ
ตำมะกุ้งกินข้าวเที่ยง มาเด้อนี่นี่ตำมะกุ้งตำมะกุ้งนี่กำลังซอยมะกุ้งอยู่นี่
แม่เรากำลังขูดบักคุ้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ตำมะกุ้ง
มื้อนี้อัน แม่สาวกออันสิตำบักคุ้งสู่กินสู่พ่อแม่พี่น้องกับ เอฟ ซี ทุกๆคนกินเนาะถ้ากินข้าวเพลนำอัน
เด้อมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
แม่สาวกอแล้วก็นำสาวกอเด้อเพราะว่าขึ้น
เอาหัวใจมันเอา
ขึ้นจากอันเกี่ยวข้าวมาพ่อแม่พี่น้อง กำลังแดดออกโอ้
มาพี่หน่อยมาปัน
เด้อพี่น้องอันกินข้าวเพลนำกันตำบักหุ่งกับปิ้งอัวหมู บ่เห็นแต่ ตำบักหุ่ง แซ่บบ่พอ
มีหนังนะกินจังไรจังหน้าไปกินแน่นี่กิน
แซ่บบ่ มากินแบบอยู่กระด้างเที่ยงเขาเพราะว่าอันมาอันมาเกี่ยวข้าวอันทงที่สามเนาะพ่อแม่พี่น้อง นั่งกินข้าวเพลมาเด้อมาเด้อ
เออกินตำมะกุ้งเด้อ
ตำอันตำบักหุ่งซีมือแม่สาวกอเด้อมื้อนี้อีแม่เราลงมือเอง
เรื่องเขาพี่น้องปองป้ายเว้ย
ตำบักหุ่งใส่ซาม <laughs> ตำบักหุ่งใส่ซามเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เคยกินอยู่บ่
ใส่ซ้ำพอเนาะ
<laughs> ตำบักหุ่งใส่ซาม
เคยกินบ่
พิเศษ
มาเด้อหมูมาเด้อหมีกินตำมะคุงใส่ซ้ำเด้อ
หลังจากที่อันสาวกออันกินข้าวแล้วแล้วสาวกอก็สิพาอันพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านไปอันเถียงนาเอาเปรมเด้อพ่อแม่พี่น้องอันก็สิเป็นอัน เถียงนาเอาเปรมเพิ่น กองเขาละ อันนี้ก็สิเป็นอันหน้าเอาเปรมเด้อพ่อแม่พี่น้อง เขาลมเบิด ลมเบิ่งอันพายุเข้ามาบางอย่างนี่แหละเนาะ ใช่เด้ เฮ็ดหยังอยู่
โอ้ยกินข้าวแล้วเมื่อกี้นี่นั่งพักผ่อน
ได้ยังกินเพล
โอ้ยตำบักหุ่งแน่ แกงโง่ไม่สม
แต่แสบเนาะ
เอาไปไว้นะดูอ่ะ ไปให้แม่ไว้
หมอหน่อยว่าไปกินข้าวนำหาบางยาหาละถาอยู่ ได้ข้าวลายแท้เว้ย
เออ
สองสองสามกอง ข้าวคือกันบ่นี่คือจะมากองต่าง
เออเขาทางกัน
ข้าวต่างกันพี่น้อง
ตัวนั้นเราครับตัวนี้เขาขาวฟัน
อันนี้ข้าวขาว
เออ
ข้าวขาวเด้อพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็สิเป็น กองอันกองข้าวของอันเออ กองข้าวของอันเอาเปบอันนี้ก็สิเป็น สิเป็นข้าวลอกค่ำข้าวพันธุ์เนาะพ่อแม่พี่น้องข้าวพันธุ์ที่อันเพิ่น อันเพิ่นมาเบิกหั้นแหละเนาะเพิ่นก็ใส่ข้าวพันธุ์แล้วก็ข้าวขาวนำ มันก็สิเป็นอันรอบๆหน้าของเอาเปม ป้าพี่น้องก็ ดีแต่ว่ามันอันบ่ปูสาดมันดมก็ซ้ำนี่ก็แบบพอดีเกี่ยวม่วนหั้นนะ เป็นแบบเพิ่นถือกระดุมกระดุมไอ้พ่อแม่พี่น้องไปซาปงซาปลา <laughs> นี่ก็สิเป็น
มาได้หายบานเด้อเจ้าสิไปอัน
น้องสาวอัน น้องสาวน้อยแล้วก็น้องสาวเอมเฮาพวกเนี้ยนี่
ผ่านเด้อ
สิเป็นเถียงนาของเพิ่นพี่น้องอยู่กลางอยู่กลางให้อันอยู่กลางนาพี่แหละเนาะเพราะว่า ก็สิเป็นรอบๆนา นาของเพิ่น นี่ก็มานั่งมาดินน้ำน้องสาว <laughs> มาดินน้ำ สาวเอมน้องเอมเพิ่น มันก็สิเป็นอาวเฮา มานั่งดินน้ำเพิ่น จะน้อยกันกระด้งมาดขาวแล้วได้นี่พ่อแม่พี่น้อง ว่าย่านพ้นอันมาตกห้ามอีกเนาะค่ะเนาะ น้องเฮาเพิ่นก็ออกมาเกี่ยวข้าวเด้อมื้อนี้ หลังหลังจากที่อันเช้าก็ขึ้นตะเกียวข้าวแล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องอันไปส้มไร่ส้มนาแล้วก็กินข้าวเพลเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มาฮอดนี่แล้วก็สิบ่มีหยังหลายเด้อสาวกอก็ขออัน อันขอขอบมุกขอบใจนำอันพ่อแม่พี่น้องที่ให้การติดตามรับชม ช่องอัน YouTube ของสาวกอเนาะช่องอันกอละกันแฟนเพจสาวกอก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆแล้วก็ อย่าลืมเด้ออันพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่น่าฮักทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามาให้อันสาวกอหลายๆเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้สาวกอมีมีกำลังใจในการอันเฮ็ดคลิป ตอนต่อไปแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้อัน ได้เบิ่งได้ชมไปนำกันเนาะ แล้วก็สาวกอก็สิอัน ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ พบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะสาวกอก็สิ อันจบคลิปเพียงส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ บ๊ายบายนั่นล่ะ